สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องลอตโต้ VIP ย้ำว่าเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะ เล่นรูดบนนะคะ ก็คือกดบน 19 ประตูแล้วก็ตัดเลขซ้ำสูตรคือ100บนบวก100บนสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมแต่สำหรับคนที่มีโปรแกรมแล้วรอบที่ 42 เอาเลข 4 เลข 5 เลข 6 ไปเล่นรูดบนก็คือกดบน 19 ประตูนะคะ แล้วก็ตัดเลขซ้ำด้วยจะอยู่ที่ 51 ตัวนะคะ แล้วก็สุ่มตัดออกอีก 1 ตัว ก็จะเหลืออยู่ 50 ตัวนะคะ ข้อดีของรูดก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลนะคะ เราก็จะได้นะคะ นี่คือข้อดี คือเข้ายาวๆตั้งแต่รอบที่ 36 จนถึงรอบที่ 41 1 2 3 4 5 6 รอบติดแล้วนะคะ แอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะ สูตรนี้เข้ารูดบน 3 ตัว รูดบน 4 ตัว แล้วก็ปักก็เข้านะคะเดี๋ยวแอดก็มาลงเป็นแนวทางเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ในแต่ละวันนะคะ สูตรนะคะ สูตรก็คือร้อยบนบวกร้อยบน ยกตัวอย่างเช่นรอบที่ 41 เอารอบที่ 40 มาคำนวณร้อยบนก็คือ 4 บวกร้อยบนก็คือ 4 4 บวก 4 ได้ 8 นับเพิ่มให้ได้ 3 ตัวมี 8 มี 9 มี 0 รอบที่ 41 ออก 7 8 8 6 7 นะคะ รูดบน 8 เข้านะคะ กรณีเบิ้ลเห็นไหมคะ เบิ้ลเขาเบิ้ลออกเราก็สูตรเราก็เข้านะคะ ก็ได้ รอบที่ 42 เอารอบที่ 41 มาคำนวณร้อยบนก็คือ 7 บวกร้อยบนก็คือ 7 ได้ 14 นะคะ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 4 มานับเพิ่มให้ได้ 3 ตัวมี 4 มี 5 มี 6 นะคะ แอดก็มาลงเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ